โอ้โหดูฮะเจ้าปลาแรดนะ เนี่ย ปลาแรดน้อยนะ มาเล่นน้ำเนี่ย ดู ปลาแรดในธรรมชาตินะเนี่ยอุ๊ยมาสองตัว โอ้โห สวยงามเลยฮะเนี่ยอยู่ในธรรมชาติฮะ ก็เป็นขนาดเล็กนะฮะเป็นลูกปลาแรดนะตัวขนาดประมาณสัก เกือบเท่าฝ่ามือนะ ก็หากินกัน อยู่ตามริมคลองนี่แหละฮะ แม้ว่าปลาชะโดจะเยอะแต่ว่าเขาก็สามารถเอาตัวรอดได้นะเนี่ย แต่ว่าตัวแสบเหมือนกันนะเนี่ยนะ ไปกินพวกไข่ปลาชะโดเนี่ยนะครับ ดู ก็เป็นปลาที่กินได้ทั้งเนื้อกินได้ทั้งพืชนะเนี่ย ก็อยู่กันเป็นคู่ตรงนี้แหละ น่ารักฮะน่ารัก อันนี้เป็นตัวรุ่นลูกนะฮะ ตัวรุ่นแม่นี่จะ ตัวใหญ่มากๆนะหลายกิโลฮะที่นี่ ประมาณ 4-5 กิโล มีทั้งตัวแรดเผือกและแรดดำฮะ นี่แหละธรรมชาติให้ น้าเล็กได้พามาชมกัน ใครที่ไม่เคยเห็นปลาแรดในธรรมชาตินะ เราเคยเห็นแต่ใน ตู้กระจกอย่างเงี้ยนะแต่ในธรรมชาตินี่เขาอยู่แบบนี้แหละนะ เห็นเขาว่ายในธรรมชาติแล้วมันจะสวยงามมากๆเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ